รู้หรือไม่ว่า ผู้พันแซนเดอร์สผู้ก่อตั้ง KFC เคยเกือบล้มละลาย และต้องตระเวนขายสูตรไก่ทอดตามเมืองต่างๆ กว่าพันครั้ง กว่าจะมีคนสนใจลงทุน เรื่องราวความสำเร็จของ KFC ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผู้พันแซนเดอร์สต้องเผชิญกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ได้ คือความเชื่อมั่นในสูตรไก่ทอดของตัวเอง และความไม่ยอมแพ้ แม้จะถูกปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป บทเรียนสำคัญที่เราได้จากเรื่องนี้ คือ หนึ่ง. ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ สอง. ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และ สาม. การรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ในยุค เอ ไอ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ความไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทาย และการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ คือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าที่เคย เพราะ เอ ไอ เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง หากเรายึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ โดยไม่เรียนรู้และปรับตัว เราก็อาจจะกลายเป็นผู้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เหมือนกับผู้พันแซนเดอร์สที่เกือบพลาดโอกาสทอง เพราะความไม่พร้อมในอดีต วันนี้คุณพร้อมที่จะปรับตัวเพื่อรับมือกับยุค เอ ไอ แล้วหรือยัง ถ้าคุณยังไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน หรือกลัวที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ผมได้เตรียมเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณเข้าใจ และใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้อย่างเต็มที่ไว้ให้คุณแล้ว ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ